กินข้าวแล้วค่ะ วันนี้ไปกินข้าวเอ่อวันนี้ไปกินอะไรวะ <laughs> Sorry วันนี้วันนี้ไปกิน
อืม
กินเป็นแพนเค้กแพนเค้กกับ hot milk tea
อืม อืม Right.
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆ
So delicious.
คู่หูคู่ซีนะคะ ตัวติดกันค่ะ ไปไหนไปด้วยนะคะ เรียกว่าตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋กันเลยทีเดียวค่ะ และก็งานนี้นะคะ ฟ้องด้วยภาพค่ะ ดิ้นไม่หลุดแน่ๆเลยนะคะ <laughs> ก็แน่นอนค่ะว่าจีซูลิซ่านะคะ เปรียบดังเป็นคู่พี่น้องค่ะ ที่ไปไหนมาไหนนะคะ มักจะไปด้วยกันอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะนอกจอนะคะ หรือว่าในจอก็ตามค่ะ อย่างอัปเดตล่าสุดนะคะ มีการไปรับประทานอาหารร่วมกันอีกแล้วนะคะนี่โดยนะคะโมเมนต์นี้ค่ะถูกเปิดเผยนะคะจากทางร้านราเมงร้านหนึ่งค่ะ ที่ใช้ชื่อว่ามาสึทยะนะคะ โดยค่ะเขามีการโพสต์รูปภาพนะคะ เป็นลายเซ็นของทั้งคู่ค่ะ ลงใน ไอ จี นะคะแหมแบบนี้เนี่ยก็เป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าไปกันเพียงแค่สองคนค่ะ เพราะว่ามีการเอ่อเซ็นลายเซ็นทิ้งไว้กำกับเอาไว้นะคะ มีสองลายเซ็นเท่านั้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าคู่นี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการไปทานข้าวด้วยกันมานะคะ อีกร้านร้านหนึ่งด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยลิซ่าค่ะก็มีการพูดในไลฟ์สดนะคะ ว่าวันนั้นค่ะมีการไปทานแพนเค้กนะคะ แล้วก็ hot milk ค่ะ กับจีซูมาด้วยนะแหมแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าใครนะคะ ตัวติดกันกับใครกันแน่นะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะอย่างคราวก่อนเนี่ยตอนที่ลิซ่าค่ะไปถ่าย LiLi Dance Performance สี่นะคะ จีซูค่ะก็ไปด้วยนะคะ แม้ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนเนี่ยจีซูก็อยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ หรือว่าล่าสุดค่ะจีซูไปถ่ายแบบนิตยสารแมรี่แคลร์นะคะลิซ่าเองค่ะก็ตามไปที่กองถ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ โดยดูได้จากค่ะภาพภาพนี้นะคะที่จีซูค่ะเพิ่งจะมาโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ มีการแท็กถึงลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยค่ะ นั่นก็แปลว่านะคะลิซ่าค่ะเป็นคนถ่ายรูปรูปนี้นะคะให้กับเธอค่ะ ตอนที่เธอไปถ่ายแบบให้กับทางแมรี่แคลร์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะแอดขอพามาดูนะคะบรรยากาศภายในร้านด้วยนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะน่านั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วยค่ะ ดูจากป้ายที่ติดข้างๆนี้นะคะ เขียนว่า แปดพัน น่าจะเป็น แปดพัน วอนนะนะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ตกราวๆประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ร้านนี้ถ้าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะของเหล่าบรรดาคนในค่าย วาย จี ด้วยค่ะ เพราะว่าเท่าที่เข้าไปใน ไอ จี แล้วก็ลองเสิร์ชๆดูนะคะ ก็จะเห็นค่ะมีลายเซ็นนะคะของคุณเท็ดดี้ค่ะ แล้วก็โซมีนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ เท็ดดี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์นะคะของสาวๆ Blackpink นะคะ ส่วนโซมีก็เป็นนักร้องร่วมค่ายกันกับพวกเธอด้วยนะคะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นนะ แอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ เผยให้เห็นโมเมนต์นะคะ คู่ปาท่องโก๋คู่นี้ค่ะ ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างสม่ำเสมอจริงๆเลยนะคะนี่ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า